สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองสำหรับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับก็จะมีฟีเจอร์หลักๆนั่นก็คือการพิมพ์ข้อความเพื่อสื่อสารกันนั่นเองครับนอกจากนี้ ไลน์ ยังมีระบบสติกเกอร์น่ารักๆให้เราได้เลือกใช้ได้อีกมากมายเลยครับผมสำหรับตัวสติกเกอร์ ไลน์ จะเอาไว้ใช้สำหรับแสดงความรู้สึกของตัวเราออกมาครับแต่นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น เพราะยังมีสติกเกอร์อีกเป็นพันๆแบบให้เราได้เลือกใช้ แต่บางอันเนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์ในการใช้งานนะครับ ซึ่งสติกเกอร์บางอันนะครับก็อาจจะมีเสียงออกมาด้วยนะครับ เช่นตัวนี้
หยุด
หรือจะเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักเอาไว้สำหรับคนมีแฟนก็มีเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ ไลน์ ยังมีฟีเจอร์ธีมเพื่อให้หน้าจอ ไลน์ ของเรานะครับไม่น่าเบื่อ เช่นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือจะเป็นเท่ๆแบบนี้ก็มีเช่นกันครับ และแน่นอนก็ยังมีธีม ไลน์ อีกเป็นพันๆเป็นหมื่นแบบให้เราได้เลือกใช้ เพื่อให้การสนทนาของเรานั้นไม่น่าเบื่อนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแอปพลิเคชัน ไลน์ ของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ